สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ Application นะครับ เป็น Application ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็สามารถมี Application ใช้ได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำเป็น Application สำหรับการแจ้งซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในสำนักงานนะครับ ก็มาเริ่มได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะไปเริ่มที่ การสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ ก็จะสร้างเป็น Google Sheet นะครับ เป็นชีตใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็จะตั้งชื่อชีตนะครับ เป็นแอป นะครับ เป็นแอปแจ้งซ่อมนะครับ แจ้งซ่อมอุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการมาเปลี่ยนชื่อชีตด้านล่างด้วยนะครับ ชื่อชีตด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น รายการนะครับ รายการแจ้งซ่อมนะครับ ถัดจากนั้นนะครับเราก็จะมากำหนดนะครับหัวตารางนะครับ เป็นรายการที่เราจะบันทึกลงใน Appsheet นะครับ ก็จะเริ่มที่ ID นะครับ ID ตัวนี้จะเป็น ID ที่ใช้ จำแนกนะครับ รายการแจ้งซ่อมของเรานะครับ แล้วก็เป็นชื่อรายการแจ้งซ่อมนะครับ ชื่อรายการแจ้งซ่อมนะครับ ต่อไปเป็นวันที่นะครับ วันที่แจ้งซ่อมนะครับ ต่อไปเป็นช่างนะครับ ช่างที่รับผิดชอบนะครับ แล้วก็จะเป็นสถานะนะครับ เป็นสถานะที่คอยรายงานว่า งานเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ งานเราถึงขั้นตอนไหนแล้ว เมื่อเราสร้างหัวตารางเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปที่ส่วนขยายนะครับ สร้างเป็น Appsheet ขึ้นมานะครับ กดสร้างแอปขึ้นมาได้เลยนะครับ รอโปรแกรมโหลดสักครู่นะครับ ก็จะได้ Application สำหรับ แจ้งซ่อมขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะ ได้หน้าเบื้องต้นสำหรับการแจ้งซ่อมขึ้นมานะครับ เราจะกดไปที่ตัว Data นะครับ เพื่อที่จะ กำหนดนะครับ รายการต่างๆ เพื่อที่จะ และแก้ไขรายการเพื่อให้ง่ายต่อการกรอกข้อมูลนะครับ อย่างเช่นตัว ID นะครับก็จะเป็นตัว unique นะครับก็คือเป็นการสุ่ม นะครับสุ่มรหัส ID ขึ้นมา 8 หลักนะครับ รายการแจ้งชื่อก็เป็น text นะครับก็คือเป็นตัวหนังสือนะครับ วันแจ้งซ่อมนะครับก็จะเป็น ลักษณะข้อมูลก็จะเป็น date นะครับก็คือเป็นข้อมูลวันที่นะครับเพื่อให้กด เลือกวันที่ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นช่าง ที่รับผิดชอบนะครับตัวนี้เราจะเลือกที่เมนู enum นะครับ enum ตัวนี้เราจะเพิ่มนะครับ เราจะเพิ่มรายชื่อช่างเข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็ สมมุติเป็นช่าง A นะครับ แล้วก็ช่าง B นะครับ ก็ช่าง C นะครับมีช่าง3คนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบ ใช้หน้างานได้เลยนะครับ กดดันไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสถานะการแจ้งซ่อมนะครับ ในที่นี้เราก็จะปรับ Type Data เป็น enum เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด add value เข้าไปนะครับก็จะมีสถานะ กำลังดำเนินการนะครับ กำลังดำเนินการแล้วก็ รอยืนยันผลนะครับ ต่อไปก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวรอยืนยันผลนี้อาจจะเป็นรอตรวจสอบก็ได้นะครับ slash รอตรวจสอบนะครับ โอเคกดดันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save นะครับ จากนั้นเราก็ไปกดที่ เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถกรอกสถานะลงไปได้เลยนะครับ กรอกสถานะการ แจ้งซ่อมต่างๆนะครับ ครับ เมื่อสักครู่นะครับเรา อาจจะลืมเพิ่ม หัวตารางที่ใช้เก็บรูปภาพนะครับบางครั้งการแจ้งสถานะการแจ้งซ่อมนะครับเราอาจจะอยากเก็บ ข้อมูลรูปภาพของ อุปกรณ์ที่มันเสียหายไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งมานะครับวันนี้ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มหัวตารางตรงนี้นะครับเป็นรูปภาพนะครับ เพื่อที่จะเก็บรูปภาพในการแจ้งซ่อมด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับมาที่ตัว AppSheet ของเรานะครับ เราจะกดที่ตัว Regenerate Schema นะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะให้หัวตารางที่เราเพิ่มเมื่อกี้เข้ามาในตารางของเรานะครับ ตัวข้อมูลตารางนะครับ ก็จะ ตรงรูปภาพนะครับ ก็จะเปลี่ยนไทป์ข้อมูลเป็น Image นะครับ เพื่อใช้เก็บรูปภาพที่จะเข้ามาใน Application นั่นเองนะครับ กด save นะครับ ต่อไปเราก็สามารถเพิ่มรายการแจ้งซ่อมเข้ามาได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น แอร์ชำรุดนะครับ เราก็จะเพิ่มตัว วันที่แจ้งซ่อมมานะครับ เป็นวันนี้นะครับ รับผิดชอบโดยช่าง A นะครับ ก็จะเป็นสถานะนะครับกำลังดำเนินการนะครับ ก็จะเพิ่ม รูปเข้ามานะครับ ก็จะเป็นรูป การซ่อมแอร์นะครับ กด save นะครับ ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอามาจัดการ ถัดไปนะครับ เมื่อเราบันทึกรายการสำหรับแจ้งซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาลองจัดหน้ารายการแจ้งซ่อมดูนะครับ เราจะไปที่ View นะครับ ไปที่ View นะครับ เพื่อ ปรับหน้าจอของการแจ้งซ่อมตรงนี้นะครับ เราจะไปที่ Group by นะครับ Group by Group by ตัวนี้นะครับ เราจะให้ Group by Group by รายการแจ้งซ่อมนะครับ Group by ช่างที่รับผิดชอบนะครับ ช่างที่รับผิดชอบเสร็จแล้วนะครับ พอกับ Group by ช่างที่รับผิดชอบแล้วครับ เราจะ add อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไปที่ Group by สถานะนะครับ เพื่อที่จะ เช็คเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ช่างแต่ละคนมีสถานะอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เมื่อเรากำหนด คลิกไปที่ ช่าง A นะครับ ก็จะทราบว่าช่าง A มีอยู่ 2 งานนะครับ ก็คือมีงานซ่อมแอร์นะครับ ที่กำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็งานท่อประปานะครับ ที่ รอตรวจสอบนะครับ หากเราต้องการแก้ไขนะครับ เราก็สามารถกดแก้ไขตัวสถานะตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้สมมุติว่าเราตรวจสอบแล้ว เป็นซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถกด save ได้เลยนะครับ สถานะตัวนี้ก็จะกลายเป็น ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราจะแก้นะครับ ตัวรายการ ตรงหน้าแสดงผลตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราจะเอาชื่อ รายการแจ้งซ่อมนะครับ มาเป็นตัวหัวเรื่องตัวนี้นะครับ เราจะเลื่อนลงมานะครับ ไปที่ primary header นะครับ เราจะ ใช้ primary header เป็นรายการแจ้งซ่อมนะครับ เราจะคลิกเข้าไปในช่าง A ครั้ง ก็จะได้ว่าตัว รายการแจ้งซ่อมนะครับ ขึ้นมาเป็นตัว หัว รายการนะครับ ถัดไปนะครับ ตัว secondary header นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตนะครับ ก็จะได้ว่าตัวนี้ก็จะเป็น ชื่อรายการแล้วก็เป็นวันที่นะครับ เมื่อเราแก้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดเซฟนะครับ เห็นนะครับก็ จะเห็นได้ว่านะครับเราก็จะมี Application สำหรับการแจ้งซ่อม ไว้สำหรับใช้นะครับ ก็เมื่อเรา มีรายการการแจ้งซ่อมใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะกดที่บวกนะครับ กดที่บวกตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ add รายการแจ้งซ่อมเข้าไปนะครับ หรือเมื่อเราอยากตรวจสอบว่าช่างแต่ละคน เป็นยังไงบ้างดำเนินการถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะกดไปที่ ช่างแต่ละคนนะครับ ก็จะดูว่าสถานะของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะมี Application สำหรับการแจ้งซ่อม ง่ายๆ ไว้ใช้ในสำนักงานนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ การ สร้าง Application แจ้งซ่อมนะครับ ในสำนักงานก็ ขอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ